ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป Zepeto นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มาทำคลิปประมาณ ห้าโมงนะคะ เกือบ หกโมงเลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็ได้มี map ใหม่มานะคะ ทุกคนแล้วซึ่ง map นั้นนะคะเขามี quest ให้เราทำด้วยค่ะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นโพสต์ใหม่ของ Zepeto Thailand เลยนะคะ นี่ก็คือเขาบอกว่าอีเวนต์ขึ้นบ้านใหม่นะคะเขาก็จะมี map ให้เราไปทำนะคะ นี่ก็คือเป็น map แรกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปก็จะพาทุกคนเข้าไปทำกันนะคะ ก็ก่อนไปเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปายด้วยนะคะ ให้เดินทางไปถึง สามพัน sub นะคะทุกคน โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใน map กันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาใน map แล้วนะคะ เขาบอกว่าไปที่ห้องนั่งเล่นใน My House นะคะ ก็คือในบ้านเองนะคะ ทุกคนเออเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันเลยนะคะอ่ะก็เข้ามาได้เลยนะคะ ก็เปิดประตูด้วยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน map แรกก็เอ้ย quest แรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าถ่ายเซลฟี่นะคะทุกคนอ่าถ่ายเซลฟี่ใช่ปะล่ะ เราก็จะต้องถ่ายเซลฟี่กับทีวีนะคะ เขาให้เราถ่ายเซลฟี่กับทีวีนั่นเองนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กดรับ quest เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ต่อมาเขาบอกว่าใช้โหมดแก้ไขในการแก้ไข My House ก็คือ สามารถดูไอคอนรูปบ้านที่ด้านบนขวาของหน้าจอนะคะ ก็คือเขาอยู่ตรง มุมขวานะคะ ทุกคนตอนแรกไปก็คิดว่าเออตรงไหนวะ มุมขวามุมขวามันอยู่ตรงไหนอ๋อก็คืออยู่ตรงด้านบนนะคะ ทุกคนแต่คือแบบอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าปายไม่ได้เอาเต็มจอนะคะอ่ะก็ได้รับประทัดมาสองอันนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าอบคัพเค้กด้วยเตาอบนะคะ ทุกคนโอเค ก็ให้เราอะมาที่บริเวณห้องครัวได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ให้เรามาที่บริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงไอ้ข้างบนนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้กดข้างล่างนะคะ เขาก็จะขึ้นว่าอบเค้กด้วยเตาอบแล้วนะคะ แล้วก็กดรับ quest ด้วยนะคะ ทุกคน ต่อมาเขาบอกว่าแปรงฟันที่อ่างล้างหน้าในห้องน้ำนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เปิดประตูไปตามเคยนะคะทุกคน แล้วก็ให้มาบริเวณอ่างล้างหน้าตรงนี้ อ่า แล้วก็กดที่ตรงล้างหน้าได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันจ้ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดรับ quest ด้วยนะคะ ทุกคน ต่อมาเขาบอกว่าพบกับอะไรอะ ตัวเล็กไปมองไม่เห็นนะคะทุกคน แต่แบบพอจะอ่านอ่านได้อยู่นะคะโอเค ก็ให้เราอะไปที่สวนหลังบ้านนะคะ ไปเจอเอเลี่ยนป้าทุกคน เออ อันนี้ไปก็ไม่แน่ใจนะ ก็ถ้ามันติดขัดยังไงขออภัยนะคะทุกคน เพราะแบบเครื่องปายแบบมีรวนบ้างนะคะ ก็ขออภัยไว้ ณขณะนี้ด้วยละกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเดินทางไปช้าหน่อยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าแบบเออคือค้างด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้ นี่ก็คือให้เราอ่ะมาเจอที่ไอตัวสีฟ้าๆตรงนั้นได้เลยนะคะทุกคนอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ให้เรากดรับ quest ได้เลยนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เราก็จะได้ประมาณประทัดไว้ปาร์ตี้สองอันนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าดูเครื่องใช้นะคะทุกคนอืม ดูเครื่องใช้ของไอ้เจ้าตัวสีฟ้านั้นนะคะ ก็คือเขาก็จะอยู่ใน นี่อยู่ในประมาณขวามือนะคะทุกคนอ่ะเราก็ต้องไปกันนะคะ ให้เราเดินมาเลยนะคะทุกคนเดินมาอันไหนก็ได้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือให้เราเดินมาอันที่สามอันขวาสุดเลยนะคะ โอเค แล้วก็เขาบอกว่าบันทึก My House ของคุณนะคะ เขาก็จะมีตัวบันทึกอยู่นะคะทุกคน แต่คือไปไม่ได้เอาตรงนั้นมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ แต่ถ้าทุกคนลองเล่นน่ะ ทุกคนก็จะเห็นไอตัวที่มันจะเป็นเหมือนการแก้ไขของตัวบ้านนะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่เรากดที่บันทึกได้เลยนะคะคำว่าบันทึกแผนที่ก็จะอยู่ข้างบนโอเค แล้วเขาบอกว่าให้เราไปที่บ้านต้นไม้ในสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็คือไปก็ทำการปิดโหมดแล้วนะคะ ปิดโหมดการตัดต่อของการแก้ไขแล้วอ่ะก็ให้เรามาที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ หลังบ้านนี่เป็นสวนแบบนี้เลย เออก็ดีนะแบบมีข้างหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปลองกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็คือเนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นแบบว่าประมาณร้อยเซมนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้ปายไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเออเนี่ยมันอยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่นะ แต่รู้แค่ว่าแบบมันคล้ายๆเอเลี่ยนอะนี่นะคะ ก็จะอยู่ในราคาประมาณร้อยเซมนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าแบบพูดงงงงวยงวยยังไงไม่รู้นะ โอเคก็ขออภัยนะคะ ถ้าอาจจะแบบพูดงงงงวยงวยอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ แบบมันก็แอบงงจริงนะคะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวค่ะ